ผู้คุมสู้ๆผู้คุมสู้ตาย ผู้คุมไว้ลายเหยียบสีม่วงไปเลย เหยียบสีม่วงมันไป สวัสดีทุกท่านนะคะอ่ามาอยู่ในเว็บ Roblox อีกแล้ว แล้วก็จะมาแต่งตัวแน่นอนนะคะจำชุดได้ไหมอันนี้คือชุดใคร อ่าทุกคนคงรู้แล้วนะ เพราะว่าอ่านตรงนี้ไง สควิดเกม นะ <laughs> เป็นชุดของผู้คุมนะคะ ใน สควิดเกม นั่นเองอ่ะหลังจากมีคอมเมนต์มาบอกว่าให้แต่งเป็นผู้คุมบ้างอะไรบ้างนะคะ ครั้งที่แล้วพี่นิวแต่งเป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์ เอ อี ไอ โอ ยู นะคะอ่ะในครั้งนี้เราก็จะมาแต่งตัวเป็นผู้คุมกันบ้าง จะบอกว่าถ้าเกิดใครดูซีรีส์แล้วนะคะ ผู้คุมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าค้นหานะ เพราะว่าในเรื่องนี่คือไม่พูดไม่จาเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการซื้อไอเทมนะคะ เพื่อที่จะแต่งตัวเป็นผู้คุมกันดีกว่า เหมือนไม่เหมือนยังไงก็ต้องมาลุ้นกันนะทุกคน อ่ะ อันดับแรกนะพี่นิวขอซื้อเสื้อดีกว่านะ อันนี้เป็นเสื้อผู้คุมนะคะ นี่ผู้คุมก็จะมีเสื้อสีแดงเป็นเอกลักษณ์เลย ราคาห้า Robux เท่านั้นอ่ะจัดไปนะห้า Robux โอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกางเกงนะคะ กางเกงก็ห้า Robux เช่นกัน แล้วก็จัดไปเลยนะทุกคน ต่อไปอาจจะงงว่าไอ้ไอ้กลมๆนี่มันคืออะไรนะไอ้กลมๆจำได้ไหมทุกคน ตรงหน้ากากของผู้คุมนะคะ มันจะมีวงกลม สามเหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเอ่อเกมกดเกมเพลย์อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่นิวเรามาซื้อไอ้วงกลมนี้กันดีกว่า เพื่อที่จะเอาไปใส่ตรงหน้าของผู้คุมนั่นเองนะคะ ซึ่งพี่นิวขอเลือกเป็นผู้คุมที่มีขั้นต่ำสุดคือวงกลมนั่นเองนะคะ อ่า โอเค ฟึบ ราคา สิบหก Robux นะคะ จัดไป ต่อไปเป็นหน้ากากนะหน้ากากของผู้คุมนั่นเอง ผู้คุมจะไม่เปิดเผยหน้าตานะทุกคน แล้วก็ต้องซื้อหน้ากากประมาณ แปดสิบห้า Robux นะคะ อันนี้ถือว่าราคาสูงทีเดียวนะคะ แค่หน้ากากแค่นี้ แปดสิบห้า Robux เราก็ต้องซื้อ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ตังค์หมด โอเค ไปเติมมาแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้ตังค์หมดเฉยเลย แปดสิบห้า Robux นะคะทุกคน อ่ะ เรียบร้อย ต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นคือ hood นั่นเองนะคะ นี่เป็น hood สีแดง เพราะว่าผู้คุมของเราก็จะมี hood คุมหัวคุมผมอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ จัดไปนะคะ ห้าสิบ Robux เราก็ต้องมาที่หน้าอวตาร Editor กันเลยนะ เพื่อมาทำการแต่งตัวนั่นเอง จะบอกว่าผู้คุมที่พี่นิวซื้อมาเนี่ย เอ่อ เป็นผู้คุมที่มีขั้นต่ำสุดนะ เขาจะไม่มีอาวุธเป็นปืน มาแต่งตัวเลยดีกว่า เริ่มจากการใส่เสื้อเข้าไปกันดีกว่านะทุกคนนะ พี่นิวใส่ชุดเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ พอกดให้มันหมุนตัวอ่ะหมุนแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือชุดผู้คุมนะคะ โอเค อ่า เริ่มมีความเหมือน ต่อไปนะคะ เรามาทำการเอาผมออกไปก่อนนะคะ เอ่อ พี่นิวเนี่ยจะทำการใส่เป็นหมวก เป็นฮู้ดนะคะ เข้าไปนั่นเอง ตอนนี้พี่นิวใส่หมวกเข้าไปแล้วนะคะ อุ๊ย ดูดีอ่ะ อ่า ใส่เข้ามาแล้วนะ อุ๊ย มีความเหมือน อ่านี่ค่ะ หมุนตัวได้แล้วนะคะ มาดูกัน นี่ อ่า โอเค อ่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาทำการใส่ไอ้วงกลมตรงนี้พี่นิวก็ copy code นะคะมานะคะที่เป็นไอ้วงกลมอะ่ะแล้วก็ทำการอ่าใส่เข้าไปนะคะก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นให้ไหมนะทุกคนเราก็ต้องมาลุ้นกันปรากฏว่าพี่นิวลองใส่ไอ้วงกลมเข้าไปแล้วมันไม่ยอมขึ้นมาให้นะคะ ผิดหวังมากๆเลยเราก็เลยได้แค่นี้นะทุกคนนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาตกแต่งรูปร่างก่อนนะคะโอเคตอนนี้นะพี่นิวก็ เปลี่ยนนะคะรูปร่างเป็นผู้ชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่นิวนะคะขอปรับช่วงหัวนะจะเห็นว่าหน้ากากเนี่ยหน้ากากดำๆนะคะมันดูเล็กกว่าหัวเราอะคือพี่นิวต้องการให้มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรตรงหัวเราเป็นสีดำให้หมดนะคะพี่นิวก็เลยปรับให้หัวเราเป็นสีดำนะมาดูกันนะคะตรงหัวเราก็จะเป็นแค่สีดำทำให้การใส่หน้ากากมันดูเนียนขึ้นนะคะนี่ทุกคนเห็นไหมนี่เราก็จะไม่เห็นสีเนื้อข้างๆแล้วนะคะนี่เพราะว่าเราเปลี่ยนให้ตรงหัวเราเนี่ยกลายเป็นสีดำนะคะอ่าโอเค เฮ้ยมีความเนียนยิ่งขึ้นนะทุกคนนะดูดีดูดีเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพาผู้คุมนะคะใน Squid Game นะคะไปเล่นเกมบ้างดีกว่านะหลังจากที่ผู้คุมเรานะคะคอยแบบว่าควบคุมผู้เล่นนะแต่ว่าในครั้งนี้เราจะพาผู้คุมนะคะไปเล่นเกมบ้างนะทุกคนนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราพาเขาไปเล่นเกมดีกว่าแต่จะเป็นเกมอะไรนั้นไปดูกันเลยเอาแหละตอนนี้ผู้คุมเรานะคะก็มาอยู่ในแมปที่ชื่อว่า Color Block Tower นั่นเองนะคะทุกคนในแมปนี้นะเป็นแมปที่ยอดฮิตและก็นิยมมากๆเลยนะคะจะบอกว่าพี่นิวเคยเล่นแล้วแหละแต่ว่าในครั้งนี้เราจะพาผู้คุมนะคะมาเล่นเกมบ้าง <laughs> เป็นเกมเหยียบสีนั่นแหละค่ะถ้าเกิดเหยียบสีผิดนะคะคุณก็จะตกลงไป น่ากลัวทีเดียวนะคะถึงตาของผู้คุมบ้างแล้วนะที่ต้องมาเจอกับความสยอง <laughs> เจอกับความสยองของการเล่นเกมนะทุกคนนะอุ้ยจะบอกว่ามีวิ่งด้วยเหรออ๋อสงสัยว่าพี่นิวเคยเล่นแล้วพี่นิวเนี่ยเคยซื้อรองเท้าวิ่งไว้นะอ่าแต่ว่าเรายังไม่ให้ผู้คุมใช้นะคะผู้คุมเนี่ยต้องใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองก่อนละกันนะตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เล่นนะทุกคน <laughs> เพราะว่ายังไม่มีใครชนะเลยนะสรุปนะคะได้ผู้ชนะแล้วคือผู้หญิงคนนี้นะนี่คนเก่งของเรานะคะเอาแหละผู้คุมถึงตาของผู้คุมแล้วแหละที่จะได้เข้าไปเล่นเกมอย่าเหยียบสีผิดนั่นเองนะคะใช้ความสามารถตัวเองล้วนๆนะคะไม่ใช้ไอเทมพิเศษนะคะมาดูกันว่าอันแรกมันจะให้เราไปเหยียบสีอะไรมาแล้วนะทุกคนนะมาแบบสามเหลี่ยมเลยนะคะสีอะไรอ่ะอ้าวสีเขียวนี่ไงสีเขียวนี้แน่นอนแน่นอนโอ้โหผู้คุมมาอันแรกก็ถูกเลยนะผู้คุมนะ <laughs> สีเขียวนี้เลยนะคะต่อไปสีสีน้ำเงินน้ำเงินนี่เอ้ยน้ำเงินเข้มนะน้ำเงินเข้มน้ำเงินเข้มนะคะอ่าผู้คุมเราก็ยังอยู่นะคะยังไม่ตกลงไปด้านล่างต่อไปสีอะไร สีสีนี้เหรอโอเคสีนี้ตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อนถูกไหมผู้คุมเออถูกด้วยเป็นสีดำนะคะตอนแรกมองเป็นสีเขียวแก่ <laughs> ตาบอดสีแล้วทุกคนเฮ้ยสีเทาสีเทาสีเทาเฮ้ยโอ้ยหูตกลงมาแล้วนะคะตกลงมาชั้นหนึ่งแล้วนะทุกคนเอาแล้วมาอยู่ด่านสี่เหลี่ยมสีอะไรสีดำสีดำสีดำชัวร์นั่นไงเออยังรอดนะยังรอดยังรอดตอนนี้ผู้คุมเรายังรอดนะต่อไปสีชมพู ชมพูนี่ใกล้ๆเราเลยนะคะสีชมพูนะ <laughs> อันนี้คือเสียงผู้คุมหัวเราะนะคะต่อไปสีม่วงนี้สีม่วงนี้ครับอาจารย์โอเคเกือบไม่ทันนะคะเป็นสีม่วงอะไรเนี่ยสีม่วงแก่นะคะอ่ะต่อไปสีแดงนี่ไงใกล้ๆเราไม่ต้องไปไหนไกล สีเดียวกับชุดเราเลยนะมาเลยต่อไปสีอะไรไม่กลัว สีฟ้าในใกล้ๆไม่ต้องไปไหนไกล นะทุกคนแหมสุดยอดเลยรู้สึกว่าผู้คุมเราเก่งมากกับเกมนี้นะคะต่อไปสีฟ้านี้ <laughs> โอ้อยู่ใกล้มากเดินไปสองก้าวนะคะเดินสองก้าวก็เจอแล้วรู้สึกว่าทุกคนนะคะยังแบบว่ายังไม่มีใครตกลงไปเลยสีเขียวเขียวนะเขียวได้เฮ้ย ไปสีเขียวแก่ไม่ทันนะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะนี่เราตกลงมาเอานี่สีชมพูนะคะเหยียบก่อนโอเคนี่เราตกลงมาเรื่อยๆเลยนะคะข้างบนนั้นมีเพื่อนเราอยู่ไหมเราก็ไม่รู้โอเคแต่รู้คือตอนนี้เหลือเหลือสามคนเฮ้ยไม่ทันนั่นไงผู้คุมผู้คุมเดสมอเล่ไปแล้วนะคะเอาแหละทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยน map นะคะมาอยู่ที่ map Color Cube นั่นเองนะคะคือใน map นี้เราต้องทำการเหยียบสีให้มีสีตัวเองมากที่สุดใน map นั่นเองนะโดยการเหยียบไปที่บล็อกสี่เหลี่ยมๆด้านล่างนั้นนะคะซึ่งในตอนนี้เราต้องรอให้เพื่อนเราเล่นเสร็จก่อนอะไรอ่ะอ๋อมันให้เลือกว่าจะเป็นทีมหรือเป็นอะไรนะทุกคนโอ้เพื่อนเราเลือกเป็นทีมเหรออ่ะลองลองเลือกตามเพื่อนดูนะคะคือยังไงมีสามทีมอ๋อแล้วมันก็ให้เราเลือกสีเหรอสีเอาสีสีสีม่วงแล้วกันเอาสีไงเอาเลือกสีม่วงโอเคตอนนี้นะคะผู้คุมเราเลือกสีม่วงนะคะอ๋อมันให้เลือกสีเองเลยทุกคนคือแบบดีมากเลยอะตอนนี้ผู้คุมเราเป็นสีม่วงนะคะโอเคมาทำการเริ่มเกมแล้วโหตื่นเต้น คือเราต้องทำให้มีสีของตัวเองมากที่สุดนะคะก็มาดูกันมาแล้วยังไงโอเคนับถอยหลังศูนย์เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเราเลือกสีม่วงไม่ใช่เหรอทำไมกลายเป็นสีอะไรเนี่ยสีเทาโอ้นี่ไงเพื่อนมากินของเราแล้วนะคะซึ่งเราต้องทำการให้แบบว่ามีสีของเราให้มากที่สุดนะทุกคนนะนี่ค่ะโดยการเดินไปเดินไปเดินไปแบบนี้เลยผู้คุมสู้ๆผู้คุมสู้ตายผู้คุมไว้ลายเหยียบสีม่วงไปเลยเหยียบสีม่วงมันไปนี่ค่ะเราทำการกินสีเพื่อนให้เยอะที่สุดนะคะเทคนิคคือเราต้องทำการกินสีเพื่อนนะคะทุกคนเพื่อเราจะได้เป็นที่หนึ่งแต่ทุกคนรู้ไหมว่าสีอะไรนำมาสีขาวเหรอสีขาวนะทุกคนนะเห็นไหมสีขาวปาเข้าไป ห้าพัน เก้าพัน แปดพัน แล้วนะคะ นี่เขาใช้ไอเทมอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห ทุกคนเดี๋ยว เราสามารถกระโดดขึ้นไปด้านบนได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตอนนี้ให้ผู้คุมเรานะคะ เหยียบสีเหลืองกับสีม่วงก่อนนะคะ นี่ค่ะทำการกินสีเพื่อเราเข้าไปเป็นเทคนิคในการชนะนะคะ จะบอกว่าในตานี้ไม่มีใครสามารถกินสีขาวได้เลยนะคะ สีขาวปาเข้าไป สี่พัน แล้วนะทุกคนดู ทุกคนดู ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าผู้คุมเราอยู่ที่สาม ลงมาที่สี่แล้วนะคะ โอ้โห อย่างกับภาคมวยทีเดียว โอ้ยตายเถอะ สีม่วงเลยมันเยอะขนาดนี้ โอ้ รู้สึกว่าไม่น่ามีใครชนะสีขาวได้ทุกคนนะ โอ้โห เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่โหลเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โหลเลยนะทุกคนนะ โอ้ยตาย <laughs> คือจะบอกว่าเพื่อนบางคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีไอเทมพิเศษนะคะ นี่คืออะไรปืนเหรอ อ๋อใช้ยิงได้ อ๋อใช้ปา เป็นการใช้สีเราปาไปตรงจุดอื่นๆนะคะ เพื่อให้มันกลายเป็นสีเรา เฮ้ยทุกคนอย่างเจ๋ง เนี่ยมันจะเป็นก้อนกลมๆกิ้งไปนะคะ ทำให้แบบว่าตรงคูบ อ้าวเฮ้ยหมดเวลา รู้สึกว่าเราไม่ติดอันดับแน่เลยนะคะ พี่นิวได้ประมาณกี่แต้มเนี่ยเฮ้ย สามารถเหยียบคูบได้ไป หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะคะ อ่ะก็ละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้มาแต่งตัวเป็นผู้คุมนะคะ แล้วก็เข้ามาเล่นตามแมปต่างๆในเกม Roblox นะคะ ถ้าเกิดใครแต่งเป็นผู้คุมแบบนี้สามารถแต่งเป็นผู้คุมเล่นได้ทุกแมปเลยนะทุกคนนะ ก็อยู่ที่ว่าใครชอบแต่งตัวเป็นผู้คุมนะคะ ก็สามารถแต่งตัวแบบนี้ไปเล่นได้ทุกแมปเลยนะ ขอสีม่วงแล้วกันนะ ชอบสีม่วง อาจจะแต่งไม่เหมือนมาก เพราะว่ามันไม่มีไอ้สัญลักษณ์กลมๆ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยม สัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากแต่งตามพี่นิวแนะนำเลยนะ เพราะมันก็มีความเหมือนอยู่ เอาแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ได้พาผู้คุมมาเล่นเกม ก็รู้สึกสะใจนะที่ผู้คุมได้ลงมาเล่นเกมบ้างนะคะ เอาแล้ววันนี้ไปก่อนนะจ๊ะทุกคนจุ๊บจุ๊บ ไม่รอแล้ว เอาเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราเลือกสี เอ่อ สีม่วงไม่ใช่ <laughs> อีหยังเนี่ย จะบอกว่านี่มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเหยียบพื้นมากสุดนะคะ เราจะเป็นฝ่ายชนะใช่ไหมอ๋อใช่ทุกคน เราต้องทำการเหยียบบล็อกให้มากที่สุดนะคะ ไม่ใช่เป็นการแข่งเหยียบสีมากสุดแล้ว แสดงว่าในเกมนี้นะคะ มันมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรหลายแบบนะคะ อันนี้เป็นการแข่งเหยียบบล็อกนะคะ ถ้าเกิดใครเหยียบบล็อกมากสุด คนนั้นจะได้ที่หนึ่งไปครอบครอง ซึ่งตอนนี้ผู้คุมเรานะคะ สามารถเหยียบบล็อกได้ไป สามพัน กว่าบล็อกแล้วนะทุกคนนะ แจมโบะเนี่ย เราต้องคอยเหยียบให้ครบทุกบล็อกนะคะ เพื่อแต้มของเรานั่นเอง นี่อยู่ตรงไหนแล้วก็ต้องคอยเหยียบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ทุกคนนะคะ เหยียบจะครบพื้นที่แล้วนะคะ นี่ตรงนี้ยังมีอยู่ ตรงนี้ อ้ายล่วง ห้ามล่วงเหรอ เอ้าล่วงแล้วเกิดใหม่ได้ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พื้นเป็นรู พื้นเป็นรูได้ด้วยนะทุกคน ระวังด้วย พื้นมันเป็นรูได้ด้วยนะคะ เฮ้ย ตอนนี้คนนั้นจะแซงเราแล้ว คนนั้นจะแซงเราแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ มันยังมีพื้นที่สีขาวหลงเหลือเราอยู่ไหม ตอนนี้จะหมดเวลาแล้ว จะหมดเวลาแล้วนะคะ ทุกคน จะหมดเวลาแล้ว โอเค หมดเวลา มาดูกันว่าได้ที่เท่าไหร่นะคะ อ้าว สรุปแล้วเมื่อกี้ได้ที่เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว คืออะไร อ่ะ ไม่เป็นไร เออ คือยังไง เราขึ้นไปยืนเองก็ได้นะคะ เนี่ย เย้ <laughs> ขึ้นไปยืนเองก็ได้ โถเอ้ย